iseki สองสูบ สิบสี่ แรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเบตงขอดูนะครับ อ่า นี่ครับเลขเครื่องยนต์อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เลขข้างเครื่องนะครับ ตามนี้นะครับ เพราะว่ามันมืดๆนะครับ มีเครื่องพร้อมใช้งาน อ่า มีเครื่องเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ไปถึงก็เติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำหม้อน้ำ อันนี้หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำญี่ปุ่นนะครับ อ่า ติดเลย